อยากไปให้ถึงเป้าหมาย กระวนกระวายกับความสำเร็จในอนาคตให้น้อยลง สงบสุขกับการเล็งงานตรงหน้าให้มากขึ้น ตั้งเป้าหมายเพื่อให้นิ่ง ไม่ใช่เพื่อให้กระวนกระวายกับความสำเร็จหรือล้มเหลว ทางหนึ่งที่จะเข้มแข็งอย่างต่อเนื่อง คือย้อนกลับมาอยู่กับใจตัวเอง รู้สึกกับความสุขอันเกิดจากการมีใจสงบ ณ ขณะแห่งการเล็งเป้า ไม่ใช่เอาแต่ว้าวุ่นกระวนกระวายอยู่กับการกลัวว่าจะไม่สำเร็จ หากยังไม่รู้จักกับความสงบสุขระหว่างเล็ง คนทั่วไปที่ยังเข้าไม่ถึง จะมัวหัวป่วนกระวนกระวาย คิดถึงความสำเร็จความล้มเหลวร่ำไป ต่อเมื่อเรียนรู้ที่จะกระวนกระวายกับความสำเร็จในอนาคตให้น้อยลง หันมาสงบสุขกับการเล็งงานตรงหน้าให้มากขึ้น ในที่สุดจึงประสบความสำเร็จง่ายขึ้น เพราะกายใจรวมกันนิ่งพอที่จะผลิตความสำเร็จ ไม่ใช่รวมหัวกันขัดแข้งขัดขา ยื้อมือยื้อไม้ ความสำเร็จเกิดจากการสั่งสมกรรมใหม่ ทั้งวิธีคิด วิธีพูด และพฤติกรรมบางอย่าง เป็นเวลาต่อเนื่องยาวนานพอกระทั่งเคยชินที่จะทำเป็นตัวของตัวเองโดยไม่ฝืน ถ้าฝืนก็แปลว่ายังไม่เปลี่ยน อย่าคิดถึงความสำเร็จแบบรับเงินก้อน แต่คิดถึงการมีความสุขกับการหยอดกระปุกทีละบาท เลือกอย่างเดียวว่าจะคิดจะพูดหรือจะทำอะไรใหม่ แล้วสะสมพฤติกรรมใหม่นั้นไปเรื่อยๆ ใจเป็นใหญ่ ใจเป็นประธาน ถ้าตั้งใจจริงและมีใจต่อเนื่อง นั่นแหละความเข้มแข็ง นั่นแหละกำลังที่มากพอจะสำเร็จ